เผ่าพันธุ์ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในป่าจูราพวกเขานั้นสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อกันเลยทีเดียว มอนสเตอร์ระดับ B ที่สามารถพัฒนาจนกลายเป็นมอนสเตอร์ระดับ A ที่เผ่าอื่นๆนั้นก็ต่างจะเทียบเคียงได้ยาก ใช่แล้วครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาพูดถึงเผ่าพันธุ์ที่มีชื่อว่าโอเกอร์แห่งป่าจูรากันครับ เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับแล้วก็พบกับผมเพชรร่วมกับทีมงานกันอีกตามเคยนะครับอย่างที่เราได้ทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้นั้นเราก็ได้มีหลาย ๆ เรื่องนะครับได้มีการเปลี่ยนผ่านเข้าไปเนื่องจากว่าคอนเทนต์บางเรื่องมันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์เอ่ยหรือบางเรื่องเอ่ยนะครับที่เราทำอยู่ในช่อง ทีนี้เนี่ยเราก็มาถึงเรื่องราวของสไลม์กันแล้วล่ะครับและคลิปแรกที่เราจะประเดิมขึ้นมา นั่นก็คือเรื่องราวของเผ่าโอเกอร์ที่เรานั้นนะครับได้เกริ่นให้ฟังไปในตอนแรกแล้ว เรื่องราวของพวกเขานั้นจะเป็นมายังไงก็สามารถรับชมกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องขอเตือนเพื่อนๆกันไว้ก่อนตัวเบ้งๆเลยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการ spoil เรื่องราวในอนิเมะเกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงมังงะบางส่วนอีกด้วย ที่อาจจะมีเนื้อหาคาบเกี่ยวกันนะครับดังนั้นหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่อยากโดน spoil ก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปได้เลยนะครับหรือใครเนี่ยที่ต้องการอ่านต้องการดูนะครับผมก็จะติดลิงก์ดูอนิเมะแบบถูกลิขสิทธิ์รวมไปถึงแหล่งซื้อมังงะแบบถูกลิขสิทธิ์ให้เพื่อนๆได้ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นก่อนใดนั่นเองนะครับเราก็คงจะต้องมาดูเรื่องราวของเผ่าโอเกอร์กันก่อนครับว่าเผ่าโอเกอร์นั้นเป็นเผ่าพันธุ์อะไรเผ่าพันธุ์โอเกอร์นั้นนะครับก็เป็นเผ่าพันธุ์ชั้นสูงที่อาศัยอยู่ในป่าจูราโดยในป่าจูรานี่เองนะครับก็เป็นป่าที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่มากๆอยู่บริเวณใจกลางของทวีปนะครับทำหน้าที่คล้ายๆกับกันชนคอยกั้นระหว่างอาณาจักรต่างๆนะครับไม่ให้ปะทะกันโดยตรงนั่นเองซึ่งไอ้เจ้าป่าจูรานี่เองเลยครับก็มีมอนสเตอร์หลากหลายเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้รวมไปถึงเป็นที่อยู่ของมังกรวายุอย่างเวลโดราเมื่อหลายทศวรรษก่อนอีกด้วยครับ โดยเผ่าโอเกอร์นั้นก็เป็นเผ่าที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้มาเนิ่นนานแล้วนะ แต่หมู่บ้านของพวกเผ่าโอเกอร์นั้นก็กลับมีโอเกอร์อยู่อาศัยเพียงแค่ประมาณ 300 ตัวเท่านั้นเองครับ ถึงแม้จะมีจำนวนน้อยแต่เนื่องจากพวกเผ่าโอเกอร์นั้นเป็นมอนสเตอร์ในระดับ B นะครับ มันก็กลับทำให้เขานั้นเป็นเผ่าที่ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็ไม่ค่อยมีเผ่าพันธุ์ไหนมาคุกคามกันสักเท่าไหร่นะ เผ่าโอเกอร์นั้นนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับเผ่ามนุษย์เป็นอย่างมาก แต่ร่างกายของพวกเขานั้นจะมีขนาดใหญ่โตกว่ามนุษย์เล็กน้อย อาศัยกันอยู่นะครับเป็นกลุ่มๆเป็นเผ่าที่มีพลังชีวิตสูงมาก มีระดับสติปัญญาและความคิดในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆ ได้ด้วยตัวเองครับ รวมไปถึงสามารถเรียนรู้และฝึกฝนการใช้เวทมนต์ได้อีกด้วย คือเราก็จะต้องเกริ่นกันก่อนนะว่ามอนสเตอร์บางประเภทเนี่ยก็จะไม่สามารถฝึกฝนในการใช้เวทมนต์ได้ เนื่องจากระดับสติปัญญาของพวกเขานั้นไม่ถึงนั่นเองครับ ในอดีตเนี่ยเมื่อ 400 กว่าปีที่แล้วก็ได้มีกลุ่มนักรบติดอาวุธนะครับที่ได้บาดเจ็บจากสงครามเนี่ยหนีหลงเข้าไปในหมู่บ้านของพวกโอเกอร์ ในตอนนั้นหัวหน้าเผ่าของพวกโอเกอร์เนี่ยจึงได้ตัดสินใจในการช่วยเหลือ รวมไปถึงรักษาอาการบาดเจ็บของนักรบติดอาวุธกลุ่มนี้นะครับเมื่อนักรบกลุ่มนี้หายดี พวกเขาจึงตอบแทนพวกโอเกอร์โดยการสอนเทคนิคการต่อสู้ รวมไปถึงวิธีการสร้างอาวุธและชุดเกราะต่างๆนะครับ อาวุธและชุดเกราะต่างๆของพวกเขาจึงมีลักษณะที่เหมือนกับนักรบญี่ปุ่นที่มีคาตานะด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่าคนที่หลงเข้าไปนะครับก็น่าจะมีความกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่นะและเมื่อพวกเขาเริ่มมีอาวุธและชื่อเสียงทางด้านความเก่งกาจในป่าจูราแล้วนั่นเองครับพวกเขาก็มักจะถูกอาณาจักรอื่นๆเนี่ยจ้างให้เป็นทหารรับจ้างคอยช่วยสู้อยู่บ่อยๆครับต่อมาจู่ๆนะครับเผ่าโอเกอร์ก็กลับถูกเผ่าออกจำนวน 10,000 ตัวกันเลยทีเดียวบุกเข้ามาทำลายหมู่บ้านนะครับและเหยียบย่ำจนพังพินาศกันไปเลยทีเดียวโดยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าเผ่าออกนั้นค่อนข้างอ่อนแอกว่าเผ่าโอเกอร์เมื่อลำดับชั้นมันต่างกันแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดการบุกกันขึ้นมาได้นะครับแต่อันนี้ก็กดดันด้วยจำนวนกันเลยทีเดียวแต่ในภายหลังเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าทั้งหมดนั้นเป็นแผนการของพวกจอมมารเครแมนนั่นเองโดยเหตุการณ์การบุกรุกของออกครั้งนี้นะครับมันก็ทำให้เผ่าโอเกอร์รอดมาได้เพียง6ตนเท่านั้นและหลังจากนั้นนั่นเองนะครับโอเกอร์ทั้ง6ตนก็ได้พบกับริมุรุริมุรุจึงได้ทำการเข้าต่อสู้กับโอเกอร์ทั้ง6ตนครับโอเกอร์ตัวสีแดงที่เป็นผู้นำเนี่ยก็คิดว่าริมุรุนั้นเป็นจอมเวทที่มาบุกหมู่บ้านของพวกเขาพร้อมกับพวกออกครับจึงได้ทำการต่อสู้กับริมุรุกะจะล้างแค้นให้กับคนที่ตายไปครับแม้ว่าเขานั้นจะกลัวริมุรุนั่นเองนะครับแต่เขาก็มีความกล้าหาญในการต่อสู้อย่างไรก็ตามแล้วนะครับการต่อสู้ก็ยุติลงด้วยคำขอร้องจากองค์หญิงเผ่าโอเกอร์นั่นเองหลังจากที่ได้พูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับเขาก็ได้รับรู้ความจริงว่าริมุรุนั้นไม่ใช่คนที่มาโจมตีเผ่าของพวกเขานั่นเองซึ่งเมื่อไม่มีที่ไปที่มานะครับเผ่าโอเกอร์หรือเผ่าโอเกอร์นี่เองนะครับก็ได้ตัดสินใจทั้ง6คนเนี่ยเข้าร่วมกับริมุรุเพื่อจะได้ร่วมต่อสู้กับเผ่าออกนั่นเองครับจากนั้นตัวของริมุรุก็ได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับเผ่าโอเกอร์ทั้ง6คนคนแรกตัวแดงๆของเรานะครับก็ถูกตั้งชื่อว่าเบนิมารุครับซึ่งเขานั้นเนี่ยก็เป็นหัวหน้าเผ่าคนที่2ชูนะเป็นเจ้าหญิงคนที่3นะครับชิออนหรือเจอกสะบึมของเรานั่นเองครับคนที่4คือฮาคุโร่ครับคนที่5เนี่ยก็คือโซเอและคนที่6ก็คือคุโรเบะครับเมื่อมอบชื่อเสร็จแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยจึงได้มีวิวัฒนาการและกลายเป็นคิจินนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่หายากมากในเผ่าโอเกอร์ครับทำให้ตัวเนี่ยเล็กลงและมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์มากขึ้นแต่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นวิวัฒนาการแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวและหลังจากที่ริมูรุนั้นวิวัฒนาการจนกลายเป็นจอมมารที่แท้จริงแล้วก็ทำให้ลูกสมุนของเขาอย่างเผ่าโอเกอร์มีวิวัฒนาการตามไปด้วยครับจากคิจินเนี่ยก็กลายเป็นยักษ์ภูตหรือที่เราเรียกกันว่าแฟโอนินั่นเองครับรวมไปถึงยักษ์มารวิเคตโอนิโดยทุกคนนั้นได้ทำการวิวัฒนาการกลายเป็นยักษ์ภูตกันหมดนั่นเองครับยกเว้นตัวของชิออนที่วิวัฒนาการกลายเป็นยักษ์มารนั่นเองซึ่งเมื่อพัฒนาการถึงขั้นนี้แล้วพวกเขาเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ monster ที่น่ากลัวเป็นอย่างมากถ้าต้องทำการต่อสู้หรือเป็นศัตรูด้วยนั่นเองครับเป็น6คนนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นกองกำลังที่ทรงพลังเป็นอย่างมากของริมุรุนะ
魔法か。
ซึ่งต่อมานั้นเราก็คงจะต้องมาพูดถึงเรื่องของโอเกอร์แต่ละตัวแหละครับที่เป็นลูกสมุนของริมุรุหรือเป็นหนึ่งในกองกำลังของริมุรุนั่นเองเริ่มจากคนแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเบนิมารุนั่นเองเบนิมารุนั้นเป็นหัวหน้าของเผ่าโอเกอร์และเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าโอเกอร์ในขณะนี้ครับเขามีผมสีแดงและสูงถึง200เซนติเมตรกันเลยทีเดียวแต่เมื่อวิวัฒนาการกลายเป็นคิจินความสูงของเขานั้นก็ลดลงเหลือเพียง 180 เซนติเมตรเท่านั้น แต่ก็สูงอยู่ดีอะนะ อาวุธของเขาเนี่ยก็คือดาบครับ เบนิมารุนั้นเป็นนักดาบที่มีทักษะสูงเป็นอย่างมาก จากการที่เขาได้รับชื่อจากตัวของริมุรุ และขัดเกลาการฝึกฝนกับฮาคุโร่อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ฝีมือการใช้ดาบของเขานั้นยิ่งทวีคูณและมีความรุนแรงแบบก้าวกระโดดนั่นเองครับ อีกทั้งเขานั้นยังใช้เทคนิคผสานเพลิงสีดำเข้ากับดาบเพื่อฟาดฟันศัตรูเพื่อเพิ่มความแรงให้กับการโจมตีของเขาได้อีกด้วยนะครับ ไอเราก็นึกว่าเคลือบฮาคิอะนะ นิสัยของเบนิมารุนะครับก่อนที่จะได้ทำการอยู่กับริมุรุนั้นเขาเป็นคนใจร้อนครับด่วนในการตัดสินใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อมาอยู่กับริมุรุแล้วเนี่ยเขากลับเป็นคนที่มีความรอบคอบมีเหตุผล ใจเย็นลงจากเวอร์ชันเดิมตั้งเยอะนะแถมยังมี unique skill นะครับซึ่งเราขอพูดคร่าวๆก่อนแล้วกัน คือการเร่งความเร็วทางความคิด การครอบงำความคิด และการคำนวณเชิงทำนายนั่นเองครับ รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจ ส่วนทักษะพิเศษนะครับหรือ Extra Skill นั้นก็จะมี Magic Sense ครับ Heat Sense Barrier หลายชั้นนะครับ Magic Burn ฮาคิและ skill ต้านทานของเขานะครับที่บวกด้านพลังป้องกันของเขาเข้าไปเป็นอย่างมากเนี่ยก็คือการต้านทานสภาวะผิดปกติต่างๆนะครับหรือว่าไม่ติด buff นั่นเองอะนะต้านทานความเจ็บปวดได้อีกด้วย รวมไปถึงการโจมตีทางกายภาพเนี่ยก็จะไร้ผลกับเขาครับสามารถต้านทานต่อผลกระทบธรรมชาติ ต้านทานการโจมตีด้วยวิญญาณ ต้านทานการโจมตีศักดิ์สิทธิ์หรือปีศาจได้อีกด้วยครับทั้งหมดนี้เป็นเพียง skill คร่าวๆนะครับย้ำว่าคร่าวๆของตัวเบนิมารุนะครับซึ่งรายละเอียดของ skill นั้นเอาไว้เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปแยกนะครับถ้าเกิดมีคนสนใจเรื่องราวของพวกโอเกอร์มากขึ้นไปกว่านี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น character เป็นตัวๆไปอะนะอันนี้เรามาพูดถึงคร่าวๆกันก่อน คนต่อมานั่นก็คือโซเอครับโซเอนั้นเป็นโอเกอร์ที่มีผมสีน้ำเงินเข้มหรือ dark blue นั่นเองครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 190 เซนติเมตรแต่เมื่อวิวัฒนาการกลายเป็นคิจินแล้วเนี่ยความสูงของเขาก็ลดลงเหลือ 180 เซนติเมตรเท่ากับเบนนิมารุกันเลยล่ะครับก่อนหน้าที่จะมาอยู่กับริมุรุนั้นโซเอก็จะคอยเป็นผู้อารักขาราชาและองค์หญิงของเผ่าโอเกอร์แต่พอมาอยู่กับริมุรุแล้วเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนที่รับหน้าที่ในการสอดแนมเพราะวิชาการต่อสู้ของโซเอนั้นออกจะไปทางแนวนินจานั่นเองครับหรือมีความโดดเด่นทางด้านความว่องไวการหลบซ่อนซ่อนตัวแฝงตัวเนี่ยเรียกได้ว่าพี่แกชำนาญกันซะเหลือเกินนะมักจะถูกสั่งให้ไปทำภารกิจที่เป็นการสืบหาข้อมูลและสอดแนมศัตรูครับแต่เมื่อถูกสั่งให้ทำการต่อสู้เขานั้นก็สู้อย่างไร้ความปราณีกับศัตรูกันเลยทีเดียวก็นับได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ดูจะเป็นคนพึ่งพาได้ถึงแม้แรกๆเนี่ยเขานั้นจะดูเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจก็ตามนะนิสัยของเขานะก็ดูจะเหมือนคล้ายนินจาเลยล่ะครับเงียบๆพูดน้อยนะครับคอยรับคำสั่งจากหัวหน้าและทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงอย่างชาญฉลาดครับอาวุธของโซเอนะก็คือดาบสั้น2เล่มที่เหน็บอยู่ที่หลังของเขาและเส้นด้ายเหล็กเหนียวนะครับที่มีความคมเป็นอย่างมากสามารถใช้ดักสังหารศัตรูได้โดยที่ศัตรูนั้นแทบจะไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว unique skill ของเขานั่นก็คือ Shadow Striker การเร่งความเร็วทางด้านความคิดการเคลื่อนที่เร็วพิเศษหน่วยสืบราชการลับส่วนทักษะพิเศษของเขานะครับก็จะมีแยกร่างด้ายเหล็กเหนียว Magic Sense barrier หลายชั้น warp ยาพิษอัมพาตการสื่อสารทางด้านความคิดส่วน skill ต้านทานก็จะมีการต้านทานความเจ็บปวดการต้านทานผลกระทบจากธรรมชาติการต้านทานการโจมตีทางกายภาพและการโจมตีด้วยวิญญาณก็เป็น skill คร่าวๆของเขานะครับสำหรับโซเอ คนต่อมานั่นก็คือชีออนครับชีออนนั้นก็เป็นโอเกอร์เพศหญิงที่มีผมสีม่วงมีความแข็งแรงนะครับทางด้าน physical เนี่ยเป็นเลิศกันเลยทีเดียวส่วนสูงของเธอเนี่ยก่อนหน้านี้อยู่ที่180เซนติเมตรครับแล้วก็ลดลงเหลือ170เซนติเมตรเมื่อกลายเป็นคิจินชีออนนั้นเป็นโอเกอร์ที่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเป็นเลิศกันเลยทีเดียวดังที่เราจะเห็นได้นะครับว่าเธอนั้นชื่นชอบอาวุธที่ใหญ่และหนักในการต่อสู้รูปแบบการต่อสู้ของชีออนนั้นจึงออกมาแนวซามูไรที่มีความดุดันเป็นอย่างมากแต่เมื่อได้มาอยู่กับริมุรุแล้วนั่นเองนะครับเธอก็ได้รับหน้าที่เป็นเลขาส่วนตัวให้กับริมุรุเธอนั้นจึงค่อนข้างใกล้ชิดและมีความสนิทสนมกับริมุรุมากกว่าคนอื่นและริมุรุเองนะครับก็ดูเหมือนแหมจะเอ็นดูชิออนเป็นอย่างมากเลยครับครั้งหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์การบุกรุกของอัศวินแนวหน้าของอาณาจักรฟรามุดนะครับที่บุกเข้ามานับร้อยพร้อมกับล้อมเมืองไปด้วย barrier นั่นเองนะครับก็ทำให้ชีออนนั้นมีพลังที่ลดลงและอ่อนแอลงเป็นอย่างมากนะครับจากผลของ barrier นั้นทำให้ตัวของเธอนั้นจะต้องเสียชีวิตในการต่อสู้เพื่อปกป้องเมืองของตัวเองเมื่อริมุรุรู้ว่าเธอเสียชีวิตนะครับเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเศร้าและโกรธเป็นอย่างมากจนต้องยอมกลายร่างไปจอมมารนะครับเพื่อที่จะฟื้นคืนชีพให้กับตัวของชีออนและคนอื่นๆที่ตายให้ฟื้นกลับมานั่นเองครับอาวุธของชีออนนั้นก็คือดาบที่มีลักษณะใหญ่และหนักเป็นพิเศษแต่เธอนั้นนะครับมักจะใช้มันเหวี่ยงฟาดศัตรูได้อย่างคล่องแคล่ว unique skill ที่โดดเด่นของชีออนนะก็จะมีเทพยุทธความวุ่นวายของชะตากรรมการฟื้นฟูความเร็วสูงความจำสมบูรณ์ทักษะพิเศษของเธอนะครับก็จะมีดวงตาพิเศษ Magic Sense นะครับผม barrier หลายชั้นฮาคิส่วนทางด้าน skill ต้านทานนั้นก็จะมี skill ต้านทานสภาวะผิดปกติ skill ต้านทานความเจ็บปวดต้านทานผลกระทบทางธรรมชาติต้านทานการโจมตีของปีศาจต้านทานการโจมตีทั้งกายภาพและวิญญาณอย่างไรก็ตามนะครับ skill ที่แย่ที่สุดของชีออนก็น่าจะเป็น skill การทำอาหารนี่แหละครับที่ใครที่กินไปแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าท้องเสียปางตายมันก็เลยทำให้เรานั้นรู้สึกถึงตัวละครบางตัวนะครับอย่างตัวของเบียงกี้จากเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเองครับแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะใครที่ไม่ยอมกินอาหารที่เธอทำเนี่ยเธอก็จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟกันเลยทีเดียวนะก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนิสัยของชีออนนะครับที่ทำให้เธอนั้นก็มีเสน่ห์แบบปนฮาปนสนุกอยู่นะ คนถัดมานั่นก็คือฮาคุโร่ครับฮาคุโร่นั้นเป็นโอเกอร์ที่ดูเหมือนว่าจะมีอายุมากที่สุดโดยว่ากันว่าเขานั้นมีอายุเกิน300 ปีกันแล้วนะครับและมีผมสีขาวส่วนสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่157เซนติเมตรครับแต่เมื่อกลายเป็นคิจินครับส่วนสูงเขาก็เท่าเดิมครับเพราะว่าถ้าพี่แกตัวเล็กไปกว่านี้นะครับซีนก็น่าจะหายนะเพราะกล้อง pan ไม่ทันตัวอื่นตัวอื่นสูงกันหมดนะครับด้วยความโดดเด่นของฮาคุโร่นั้นก็คือเพลงดาบครับเขานั้นมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการใช้ดาบมากที่สุดในโอเกอร์ทั้ง6คนอีกทั้งตัวของฮาคุโร่นั้นยังเป็นคนสอนการใช้ดาบให้กับโซเอเบนิมารุและชิออนอีกด้วยครับตอนที่เจอกับริมุรุครั้งแรกนั้นด้วยความรวดเร็วของเขานั้นเขาก็ทะลุ barrier การป้องกันตัวของริมุรุจนสามารถตัดแขนของริมุรุจนขาดได้เลยทีเดียวและเมื่อมาอยู่กับริมุรุแล้วเขาก็ได้ผันตัวกลายเป็นครูสอนการใช้ดาบให้กับกอบตะรวมไปถึงเด็กๆเผ่ากอบลินในหมู่บ้านนะครับให้มีความชำนาญในการใช้ดาบมากขึ้น อาวุธของฮาคุโร่นั้นก็คือดาบซามูไรเล่มหนึ่งครับที่เขานั้นมักจะชักดาบออกมาแล้วก็ดูเกรงขามไม่น้อยกันเลยทีเดียวส่วน unique skill นะครับก็จะคล้ายกับพวกเบนิมารุแหละครับแต่สิ่งที่พิเศษของเขาก็คือ skill การจ้องมองของสวรรค์ปรมาจารย์การต่อสู้การมองการไกลนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะนิสัยของฮาคุโร่จะเป็นคนเงียบสงบครับรวมไปถึงรอบคอบเป็นอย่างมากนะครับเรียกได้ว่าอาจจะรอบคอบที่สุดในบรรดาโอเกอร์ทั้ง6คนแล้วสามารถคิดแก้ไขปัญหาได้นะครับจึงเป็นที่พึ่งพาทางด้านความคิดของใครหลายๆคนในเรื่องอีกด้วย มาต่อกันเลยนะครับกับชูนะชูนะเนี่ยเป็นน้องสาวของเบนิมารุครับและเป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่าโอเกอร์ผู้ล่วงลับนะครับเธอเนี่ยจึงกลายเป็นเจ้าหญิงของเผ่าโอเกอร์ในเวลาเดียวกันอีกด้วยชูนะนั้นมีผมสีชมพูและมีความสูงอยู่ที่155เซนครับและก็แน่นอนแหละครับความสูงของเธอนั้นเท่าเดิมเมื่อกลายเป็นคิจินครับเมื่อตอนที่ยังอยู่กับเผ่าโอเกอร์ชูนะเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องบ้านเมืองและไม่ค่อยออกไปดูโลกภายนอกสักเท่าไหร่เมื่อเธอดันได้อยู่ในการปกครองของริมุรุแล้วเนี่ยเธอเนี่ยจึงมีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจและการค้ากับริมุรุครับนอกจากนั้นเธอเนี่ยก็ยังเก่งกาจในเรื่องเย็บปักถักร้อยและมีทักษะการทอผ้าไหมนะครับที่ทำให้เธอนั้นสามารถทอเสื้อและเครื่องแต่งกายให้กับทุกคนในอาณาจักรได้สวมใส่กันอีกด้วยครับอย่างชุดที่ดูเท่ๆของเบนิมารุรวมไปถึงริมุรุอะไรต่างๆนะครับก็จะมาจากฝีมือของชูนะทั้งนั้นนั่นเองแต่ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่เก่งเรื่องการต่อสู้นะครับแต่เธอนั้นกลับมีพลังในการใช้เวทมนต์ที่สูงมากๆกันเลยทีเดียวซึ่งอาจจะมากกว่าทุกคนในเผ่าโอเกอร์อีกด้วยครับชูนะนั้นมีการใช้เวทมนต์อย่างมีทักษะและมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากครับทำให้ชูนะนั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายสุดๆกันเลยทีเดียวแหละครับ skill เวทมนต์เด่นๆของชูนะนั่นก็คือเขตแดนขจัดมารปราการเพลิงมายาปาฏิหาริย์แห่งเทพเจ้าอนุวิญญาณคลุ้มคลั่งซึ่งเวทที่เราได้กล่าวมานะครับก็เป็นเวทเทวะชั้นสูงนะครับที่ทรงพลังเป็นอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับชูนะเนี่ยก็เป็นคนที่มีนิสัยน่ารักเป็นอย่างมากและเป็นเด็กผู้หญิงที่อ่อนโยนและให้อภัยคนอื่นได้เสมอครับอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นถูกเลี้ยงดูมาแบบเจ้าหญิงจึงมีความสง่างามเมื่อพูดรวมไปถึงเจรจากับผู้อื่นครับทำให้เธอนั้นมีมิติทางด้านความสัมพันธ์เนี่ยเข้ากับคนอื่นได้ง่ายอีกด้วยครับ
オーバードライブ。
คนถัดมานั่นเองนะครับและเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับในส่วนของเผ่าโอเกอร์ที่เหลืออยู่นะนั่นก็คือคุโรเบะครับคุโรเบะนั้นเป็นโอเกอร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาโอเกอร์ทั้ง6คนที่รอดมาได้ครับคุโรเบะนั้นมีผมสีดำและเขาบนหัวที่เล็กมากๆโดยเมื่อเขาเนี่ยกลายร่างเป็นคิจินแล้วก็ทำให้เขาตัวเล็กลงจากเดิมและยังมีนิสัยคล้ายๆกับมนุษย์ที่อยู่ในวัยกลางคนมากกันเลยทีเดียวนะโดยบทบาทการต่อสู้ของคุโรเบะนั้นแทบจะไม่มีกันเลยแหละครับเพราะว่าเขานั้นเอาตัวไปคลุกอยู่ในโรงงานตีเหล็กและภายหลังต่อมานั้นเขาก็ได้กลายเป็นคนที่มีความสามารถเป็นช่างตีเหล็กหรือที่เรียกกันอีกอย่างว่า blacksmith นั่นเองครับนิสัยของคุโรเบะนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีครับยิ้มง่ายมีความยุติธรรมความสามารถก็อย่างที่เราบอกเลยครับว่าเขานั้นไม่ค่อยมีความสามารถในการต่อสู้สักเท่าไหร่เพราะเขาเนี่ยหลงไหลในด้านการตีเหล็กตีดาบสร้างอาวุธชุดเกราะให้กับคนในเมืองมากกว่าเอาดีทางด้านนี้นะครับเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว unique skill ของเขาก็จะเป็นแนวๆเกี่ยวกับการตีเหล็กนี่นะครับเช่นช่างฝีมือระดับเทพนะครับการจัดการไฟหรืออะไรประมาณนี้ในเรื่องเนี่ยเขาก็เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีบทบาทกันสักเท่าไหร่นะรวมไปถึงการปรากฏตัวออกมาในเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยกันเลยทีเดียวราวกับว่าเป็นตัวละครลับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อาณาจักรของริมุรุนั้นขาดไม่ได้กันเลยล่ะครับ
かったな。オラ黒兵衛だ。
普通のおっさんになってる。
เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวและข้อมูลเกี่ยวกับเผ่าโอเกอร์ทั้งหมดนะครับที่เรานั้นได้รวบรวมมาซึ่งถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับหรือผมเรียกชื่อผิดอย่างโอเกอร์นะครับเป็นโอเกอร์เป็นออเกอร์นะครับเป็นออกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเกิดจากความคุ้นชินและอาจจะลิ้นพันกันไปสักเล็กน้อยนะซึ่งถ้าเกิดมีตรงไหนผิดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเสริมข้อมูลให้เราได้นะครับโดยการคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นั้นเป็นคลิปแรกสำหรับซีรีส์เกิดใหม่ทั้งทีเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับของในช่องเรานั่นเองครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีตรงไหนผิดอะไรยังไงก็สามารถติท้วงติติงกันได้นะรวมไปถึงพวกข้อมูลตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอยากจะเสริมเพิ่มเติมอะไรให้คนที่สายอ่านคอมเมนต์นั้นนะครับมาพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยแหละครับเอาล่ะครับก่อนจากกันไปนั้นเราก็จะต้องถามเพื่อนๆกันก่อนเลยครับว่าเพื่อนๆนั้นชอบใครมากที่สุดในเผ่าโอเกอร์นั่นเองนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบฮาคุโร่เป็นอย่างมากเลยครับผมรู้สึกว่าเขาเก่งแล้วก็ดูมีวุฒิภาวะเป็นอย่างมากอะนะเอาล่ะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของเราลงแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมคลิปของ Anidex นะครับในคลิปหน้าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสไลม์ก็ลองกด Subscribe ดูสิครับรับรองว่าเดี๋ยวซีรีส์นี้นั้นเราจะมีข้อมูล wrap up มาให้เพื่อนๆได้สนุกกันยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนและกล่าวคำว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ